นี่คือร้านในตำนานที่แพรกินมาตั้งแต่เด็กๆค่ะทุกคนรสมือเป๊ะไม่เคยเปลี่ยนเปิดมาได้ 88 ปีแล้ว ร้านนี้นะคะมีชื่อว่าร้านสีฟ้า และตอนนี้นะคะเขามีจัดโปรฉลองครบรอบด้วยค่ะ แจก voucher แบรนด์ในเครือสีฟ้ามูลค่ารวม 2,000 บาทให้ฟรีทุกโต๊ะเลยนะคะ และยังมีโปรแลกซื้อเมนู signature 8 เมนู 8 บาทด้วยนะคะทุกคน ซึ่งตัวข้าวไข่ข้นกุ้งตัวนี้ก็เข้าร่วมโปรค่ะ สามารถสะสมใบเสร็จนะคะให้ครบ 380 บาทต่อใบเสร็จแล้วแลกซื้อ 8 บาทได้เลย ตัวข้าวหน้าไก่ราชวงศ์ไข่ดาวก็ร่วมนะคะ ตัวนี้เหยาะแม็กกี้ฝาแดงลงไปนะคะ จะมีความกลมกล่อมตัดเค็มไข่แดงของไข่ดาวเยิ้มๆเลยค่ะ และจานต่อมานะคะ เป็นเต้าหู้เผือกไชเท้าทอด เมนูนี้มีให้กินตลอดทั้งปีเลยค่ะ และใช้โปรแลกซื้อ 8 บาทได้ด้วยนะคะ น้ำจิ้มถั่วเขารสชาติดีไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปค่ะ ซึ่งเมนูที่แพรเอามาสะสมยอดในบิลนะคะ แพรสั่งเป็นบะหมี่แห้งอัศวินชามเนี่ย165 ใส่เครื่องมาแน่นมาก ตัวเส้นบะหมี่ไข่ที่ร้านทำเองนะคะ เส้นนุ่ม ใส่มาทั้งหมูแดงเซี่ยงจี กุ้งไก่ลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลาหมูหวาน ส่วนอันนี้นะคะ เป็นเป็ดย่างหมูแดงจานละ 220 พอรวมกับบะหมี่ชามเมื่อกี้นะคะ ยอดบิลใบเสร็จก็ครบพอดีค่ะ แลกซื้อเมนู 8 บาทได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหมูสเต๊ะน้ำจิ้มถั่วเขาข้นดีค่ะทุกคน มีความเผ็ดนัวนะคะ แล้วเขาก็จะมีขนมปังกับอาจาดมาให้กินคู่กันด้วย เนื้อหมูสเต๊ะนุ่มมาก อีกเมนูนึงนะคะ แพรจัดเป็นข้าวอบปูหม้อดินค่ะ อันนี้ 245 เขาใส่เป็นเนื้อปูก้อนมาให้เลยนะคะ แล้วโปรแลกซื้อ 8 บาทนะคะ เขามีเมนูไอศครีมวานิลาเยลลี่ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่แลกเป็นของคาวแลกเป็นของหวานแทนก็ได้ค่ะ และชามสุดท้ายนะคะ แพรจัดเป็นข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ชาม 125 ตัวน้ำกะทิรสชาติหวานมันแบบถูกต้องข้าวเหนียวนุ่มมาก ใครยังไม่เคยทานนะคะ ลองไปทานกันดูโปรมีแค่ 8 วันเท่านั้นถึง 1 กรกฎาคมค่ะ